ยังไงคะจีน่า
เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าจริง ๆ อันเนี้ยเป็นช่อดอกไม้แรกที่ได้รับจากมือตัวเองจริง ๆ อย่างตอนงานแต่งพี่ฟุกเนี่ยที่ขึ้นไปจริง ๆ พี่อ้ำเป็นคนได้ แล้วพี่อ้ำแบบอยากเรียกเราขึ้นไปแชร์ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริง ๆ ที่ได้รับที่ได้คว้าจากมือตัวเอง feeling เป็นยังไงหรอ มันดูมีความหวัง <laughs> มันดูมีการจุดประกายบางอย่าง
จุดประกายอะไรนะจุดประกายอะไรนะ
อ้าวก็พูดไปในงานแต่งพี่วุฒิแล้วไงคะว่าปีใหม่เท่ากับแฟนใหม่ค่ะ
อันนี้พูดจริง
พูดเล่นเป็นมุกเป็นมุกค่ะเป็น
เอาจริงตอนรับช่อดอกไม้ได้นี่แบบคือมันยังไงอะคะเขาคนอื่นเขาลุ้นแล้วนะว่าจะเป็นคู่ต่อไปหรือ
จริง
ต่อไป
เปล่า
ก็อย่างที่บอกมันมาแล้ว มันมีความหวัง ไม่รับได้งานนี้จะรับได้งานไหนคะ
เออแล้วความหวังนี้มันอยู่
มองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ ปีใหม่ก็ตั้งปณิธานไว้แล้ว
แล้วความหวังมันมาแล้วใช่ไหม
มีความหวังทุกวันค่ะ มีความหวังทุกวัน
มา มาเป็นตัวเป็นตนหรือยัง
ไม่มี
เออ
ไม่แต่ว่ามีคนมาจีบโย
ไม่มีแหมเข้าเรื่องเลย
ก็ดูสดใสนี่อ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะ
เพราะว่าการ
ก็อาจจะเป็นสัญญาของการเริ่มต้นที่ดี
หลุดสีหลุด อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตไปดูดวงก่อน <laughs> ว่าเขาจะมาไหมปีหน้า แบบไหนนะ ไม่อยากพูดเลยกลัวไม่ได้ <laughs> อย่าเพิ่งเฉลยคำตอบให้นักเรียนเขาทำข้อสอบไปก่อนค่ะ
โอ้ยคมมาก
มีผู้เข้าสอบเยอะไหมคะ
ทำไมเดี๋ยวนี้แบบ
ไม่มีเลยค่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้คมคายจังเลยอะ
อะไร
แบบว่าคมคายฉะฉาน
อ่านข้อความชาวเน็ตบ่อยค่ะ
แต่ว่าช่อดอกไม้ที่ได้รับผู้ชายบางคนที่เขาแบบอยากจะรอจีบเราอยู่เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบน่าจะเริ่มได้แล้วก็ได้นะ
เริ่มได้เลยค่ะ
นี่ไงงานพี่
โสดค่ะ
นิยามตอนนี้ของโยเกิร์ต 2025 ค่ะ
ปีใหม่เท่ากับแฟนใหม่ค่ะ
จริงปะเนี่ย
คุณแบบมั่นอกมั่นใจมาก
พูดเล่น พูดเล่น เปิดใจคุยได้ ไม่ได้ติดอะไร ดูดูกันไป
แต่จะไม่ฝืน
บางทีดวงเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้ นี่เริ่มเข้าไสยศาสตร์แล้วนะ ปกติไม่ใช่เป็นคนแบบนี้นะ